สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ มีโอกาสทำรีวิวนะครับ เครื่องหยอดสี่แถวนะครับ อันนี้ลูกค้านะครับ มารับของนะครับ โรงงานเราอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทนะครับ อันนี้ลูกค้าอยู่ใกล้โรงงานนะครับ วันนี้ผมจะพาลูกค้านะครับ ดูทำรีวิวนะครับ เรื่องล้อสูงนะครับ ล้อบางนะครับทำรีวิวให้เผื่อคนอื่นถ้าทำแบบนี้ได้ก็ดีนะครับ ตอนนี้ข้างหน้าของเรามันมีรถสองคันนะครับ รถฟอร์ด อีกคันหนึ่งก็ใช้ล้ออ้วนนะครับ ล้อปกติ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นล้อสูง แต่ก็หน้าครับไม่อ้วนนะครับ มันบางนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยครับ เรามองตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่เจ็ดสิบเซนนะครับ ระวังแถวนะครับ ระยะระหว่างแถวนี่นะครับ นี่ครับ เจ็ดสิบเซนนะครับ เราตอนนี้ตำแหน่งรอเห็นไหมครับ อยู่กลางร่องพอดีเลยนะครับ ไม่เหยียบตำแหน่งที่ข้าวโพดลงนะครับ มันจะห่างกันจากข้าวโพดประมาณสิบเซนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้จะไปดูข้างหน้านะครับ รอแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ นี้รถฟอร์ดนะครับ หกพันหกร้อย นะครับ เครื่องหยอดก็เป็นสี่แถว มันจะอยู่ตำแหน่งล้อนะครับ มันจะอยู่กลางร่องพอดีเลยนะครับ อันนี้เป็นแถวแรก แถวสอง แถวสาม แถวสี่นะครับ เครื่องหยอดก็เป็นกระทู้จานนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ กระทู้นี้ก็เป็นเหล็กเหนียวหมดแล้วนะครับ รุ่นเก่าเป็นเหล็กหล่อครับ ตอนนี้เหล็กเหนียวหมดแล้วครับ แล้วก็ใบแซะนะครับ เป็นก็รุ่นใหม่ มีคู่หน้า มีคู่หลัง แล้วก็มีคู่ในอีกนะครับ ทั้งหมดมันมีหกใบนะครับ ดินเหนียวนะครับ ดินแฉะๆนะครับ ลุยได้เลยครับ หยอดได้เลย ดินมันจะไม่ติดกับใบผักนะครับ ถังปุ๋ยนะครับ รุ่นใหม่ ถังปุ๋ยก็ลูกใหญ่กว่านะครับ แล้วก็มีตัวนี้มีตำแหน่งนะครับ ปุ๋ยออกมากออกน้อยมันเหลือมากเหลือน้อยครับ ตัวนี้ไม่เห็นครับ แล้วตัวนี้ตัวปรับปุ๋ยนะครับ ปรับได้นะครับ หมุนนะครับ หมุนได้เลย นี่มีตำแหน่งหนึ่งเซนสองเซนสามเซนไร่ละกี่กิโลนะครับ ก็ตั้งได้นะครับ มันไม่เกี่ยวกับ เวลาเราเปลี่ยนสเตอร์อยู่นี้นะครับ ปริมาณปุ๋ยนะครับ มันก็ไม่เพี้ยนนะครับเพราะรุ่นเก่า เราเปลี่ยนตำแหน่งปริมาณเมล็ดเปลี่ยนปุ๊บปุ๋ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยครับ ทีนี้เราต้องอุดรูดินเหนียวดินน้ำมันนะครับ อันนี้หมุนได้เลยครับ หมุนง่ายๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็เป็นถังนะครับ ถังสัญลักษณ์ ถังกลมของพรเจริญช่างคิดนะครับ ถัง เม็ดไม่เหลือนะครับ ถังกลม นะครับ ล้อจักรก็เป็นล้อยางนะ บางโซ่นะครับ ล้อบางโซ่ อันนี้เป็นสี่แถวนะครับ รุ่นอิสระนะ พื้นที่สูงๆต่ำๆนะครับ หยอดได้เลยครับ ง่ายๆครับ ตอนนี้อ่าเรามาดูฝั่งนี้นะครับ อีกล้อหนึ่งนะครับ ล้อนี้นะครับ ก็อยู่กลางร่องเหมือนกันนะครับ ก็หยอดได้เหมือนกันแต่ มันก็จะชิดตำแหน่งที่เราเราหยอดข้าวโพดอยู่นะครับ แต่ก็ยังพ้นอยู่นะครับ นะครับสี่แถว อันนี้สองคันนะครับ วันนี้ลูกค้าพอดีมารับของที่โรงงานนะครับ ก็ทำรีวิวให้ลูกค้านะครับ ใครสนใจนะครับ ก็มาที่โรงงานได้นะครับ สินค้าของพรเจริญช่างคิดนะครับ มาตรฐานนะครับ สมดุลกับราคานะครับ สำหรับราคารบกวนนะครับ โทรหาบริษัทนะครับ มันมีรายละเอียดมีเบอร์ติดต่ออยู่ในวิดีโอหลัง วิดีโอนะครับ เราก็จะเขียนให้อยู่นะครับ ติดต่อได้นะครับ โรงงานอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ